สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ จะมาอัปเดตเหรียญเหรียญนี้นะครับ ที่อยู่ใน Metaverse เนาะ อ่า ในกระดานไทยยังไม่มีนะครับ อ่า ในกระดานไทยยังไม่มีนะครับ ใน Bitkub ยังไม่มี Bitazza ยังไม่มีนะครับ อ่า เหรียญนี้เป็นเหรียญของใคร ทำอะไร ยังไง มีไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่กดคอมเมนต์เข้ามานะครับ เป็นกำลังใจอย่างดีให้กับแอดนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ Starlink นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการบริการอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมนะครับ เป็นของใครครับ อีลอน มัสก์ นะครับ เป็นของ อีลอน มัสก์ นะฮะ ซึ่ง อีลอน มัสก์ เนี่ยเขาจะทำในเรื่องของอะไรบ้างในเหรียญนี้นะครับ มันเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตดาวเทียมนะครับ อ่า เป็นเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink นะครับ ซึ่ง อีลอน มัสก์ เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่มากความสามารถเลย นะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า อีลอน มัสก์ อ่ะเป็น เป็นคนทำในเรื่องของ Starlink นี้นะฮะ เพิ่งมาหาข้อมูลอ่านและเจอ เราก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างของ Starlink เนี่ยก็คือคล้ายคลึงกับอินเทอร์เน็ตบ้านเรานี่แหละครับ อ่า คล้ายๆคลึงกันเลยนะครับ ที่เราใช้งานกันประจำพวกสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั่วไปนี่นะครับ สัญญาณบ้าน สัญญาณ อ่า เขาเรียกอะไร สัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถืออะไรประมาณนี้แหละครับ อ่า แต่ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจว่า Starlink ก็คืออีกหนึ่งหน่วยธุรกิจของ business ของเขานะครับ ที่ของของ อีลอน มัสก์ เนาะ ที่เป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีอวกาศนั่นแหละครับ ที่เขาเราจะเจอกันบ่อยๆเลยเรื่องการประหยัดต้นทุนในเรื่องของการเดินทางไปสู่อวกาศนะ นี่อันนี้ก็คือเหรียญ เหรียญราคาณวันนี้นะฮะ เดี๋ยว กำลังลงนะครับ วันนี้ขาลงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าอันนี้มันเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ มันเป็นเหรียญต้นน้ำที่ราคาค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วมันก็เป็นเหรียญที่วางโปรเจกต์เอาไว้ให้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Metaverse นะฮะ ผมมองว่าปีหน้า Metaverse น่าจะมาแรงนะครับ ผมก็เลยเอาเหรียญนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเหรียญนี้ใครสร้าง ใครเกี่ยวข้องเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นผมมองว่า Starlink เนี่ยเขาเขาสร้างเกี่ยวกับเรื่องของการบริ อ่า บริการอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมเนี่ย มัน มันน่าจะดี มีข้อแตกต่าง เพราะมัน เพราะของมันจะเกี่ยวกับเรื่องของพวก เขาเรียกอะไร ความทันสมัยอ่ะ นึกออกไหมฮะ ความทันสมัย ศักยภาพของ อีลอน มัสก์ นี่น่าจะไม่ธรรมดา ทีมงานการทำงานเนาะ ทีมงานการทำงานน่าจะทำให้ เอ่อ การใช้อินเทอร์เน็ตดาวเทียมมันน่าจะดีกว่าอินเทอร์เน็ตที่มันใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ แต่เงื่อนไขต่างๆ มันก็ยังมีอยู่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ การเข้าถึง อ่า การเข้าถึงการใช้บริการ อันนี้อาจจะยัง มีปัญหาอยู่ ในไทยอาจจะยังไม่เหมาะสมนะครับ แต่ผมมองว่าอนาคตถ้ามันเป็นแบบนี้ และมันเชื่อมกับ Metaverse เนาะ อ่า Starlink มันก็ไม่ใช่เรื่องของธรรมดาแล้วแหละนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วแหละ น่าจะมีโอกาสที่จะทำให้เหรียญนี้ขยับนะครับ เหรียญนี้ขยับขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งผมถือ ถือเหรียญนี้ไว้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อจำนวนมากนะครับ ก็คือเอาพอที่เราไหวนะครับ เพราะฉะนั้น Starlink เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ อาจจะแซงชิบะอินุหรือเปล่าในอนาคตผมไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเอามาประกอบเป็นการตัดสินใจว่าเหรียญนี้เอาไว้ทำอะไร เหรียญนี้น่าจะมีอนาคตอย่างไร ลองไปพิจารณาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ